สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการ พิมพ์ทะเบียนรายชื่อผู้ป่วยโรคเรื้อรังครับจาก Data Center ของสสจ.ลพบุรีของเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้เข้าตัวหน้าเว็บของ Data Center ของสสจ.ก่อน ที่ ดี บี ดอท แอล บี ม็อบ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ยู อาร์ แอล นี้นะฮะ คราวนี้เมื่อเข้ามาที่หน้าจอตัว Data Center แล้วเนี่ยให้เราคลิกเลือกที่ตัว Data Exchange นะครับ คราวนี้ที่ตัว Data Exchange เนี่ยเนื่องจากว่า Data Exchange เราเนี่ยรันบน เอช ที ที พี เอส ดังนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอ Error มาไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือว่า ไอ อี นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ตัวดำเนินการต่อนะครับ คราวนี้เมื่อเข้ามาสู่ตัวหน้าจอ Data Exchange แล้วเนี่ยตัวหน้าจอโปรแกรมนะครับจะให้เรา ล็อกอิน ซึ่ง User Password เนี่ยก็จะเป็น webmail นะครับ ตอนนี้ที่ผมเซตไว้คือเป็น webmail ของทุก สถานบริการนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครที่มาขอ User Password ต่างหากก็ใช้ User Password นั้นล็อกอินก็ได้ เมื่อล็อกอินแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่งที่มีคนถามว่าล็อกอินแล้วทำไมฉันเข้าระบบไม่ได้อะไรแบบนี้ ก็คือถ้าเข้าระบบไม่ได้เนี่ยให้ดูตัว captcha ตรงนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัว captcha ที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวพิมพ์ภาษาอังกฤษเหมือนคนอื่น เพราะว่าตัวพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยผมเคยเอามาใช้แล้วเจอว่าแฮกเกอร์สามารถที่จะ ถอดคืนมาได้ยกเว้นแต่จะใช้ของ Google Captcha ที่มันอ่านยากมาก ขนาดคนยังอ่านไม่ค่อยออกเลยนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เขาเรียก Motion Captcha นะเป็นของฝรั่ง ผมก็ไปเอาของคนอื่นมานะครับ เอามาติดในระบบของเรา ซึ่งตรงนี้ให้เราดูนิดนึงนะครับว่าตัวระบบเนี่ยให้ลากรูปอะไร นะครับ เราก็ลากรูปพวกนี้นะครับที่ระบบบอกเนี่ยเอาไปวางไว้ตรงวงกลมที่เขียนว่าวางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวระบบบอกว่าให้ลากรูปหัวใจใช่ไหมฮะ แล้วก็ลากรูปหัวใจไปวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ user password แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบนะครับ โอเคนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัวเมนูข้อมูลโรคเรื้อรังนะครับ ตรงนี้ ผมเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ครับ เป็นตัวระบบสืบค้นทะเบียนผู้ป่วยโรคเรื้อรังในเขตรับผิดชอบ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ พิมพ์รหัสสถานพยาบาลเข้าไปเลย สมมุติ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ สมมุติผมพิมพ์อันนี้ของโรงพยาบาลอะไรสักที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เลือก option ตรงนี้นะครับ option มันจะมี สอง อัน ซึ่งผมเลือกไว้ให้เป็นค่า default อยู่แล้ว ก็คือส่งออก Excel ส่งออก Excel นี่หมายความว่าเมื่อเราคลิกค้นหาเนี่ย มันจะเซฟออกเป็นไฟล์ Excel ส่งออกทั้งหมดนี่ก็หมายความว่าเราส่งออกนะครับ ส่งออกมาทุกคนที่มีอยู่ในข้ออยู่ในตัว Data Center นะครับ หรือว่าใน ยี่สิบเอ็ด แฟ้มที่ส่งกันมานี่แหละ ในกรณีที่เราต้องการจะเลือกนะครับ ที่เราต้องการจะเลือกระบุเดือนเนี่ย ก็คือตรงเดือนเนี้ยมันจะเป็นเดือนเริ่มต้น เช่น เราต้องการข้อมูล ผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็เลือกมกรา เมื่อเลือกมกราแบบนี้นะครับ ตัวระบบก็จะพิมพ์นะครับข้อมูลผู้ป่วยที่ขึ้นทะเบียนแต่มกราถึงปัจจุบัน ซึ่งเดือนนี้คือเดือนมิถุนายนนะครับออกมานะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตส่งออกเป็น Excel แล้วก็ส่งออกแบบทั้งหมดนะครับ เมื่อเราคลิกส่งออก Excel และส่งออกทั้งหมดนะครับ ระบุตัวรหัสสถานพยาบาลแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะเซฟไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ อย่างที่เห็นด้านล่างนี้ ชื่อไฟล์คือ Chronic ตามด้วยชื่อนะครับ รหัสสถานพยาบาล นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลนะครับ ทะเบียนผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เรียงตามหมู่บ้านให้นะครับ เรียงตามหมู่บ้านและวันขึ้นทะเบียนนะครับ วันขึ้นทะเบียนก็จะเรียงจากวันที่ขึ้นทะเบียนจากปัจจุบันถอยหลังไปนะครับ จากมากไปน้อย อ่ะไม่ใช่จากปัจจุบันไป เป็นต้นไปนะครับ คราวนี้วิธีวิธีวิธีการดูนะครับ ก็คือให้เช็คตรงนี้นิดนึง <coughs> ตรงนี้จะมีทะเบียนว่าขึ้นทะเบียนด้วย โรคอะไรนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ถ้าเกิดว่าขึ้นทะเบียนโรคไหนเนี่ยผมจะ mark สีแดงไว้ให้นะครับ สีแดงแล้วเป็นตัว Y นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงหัวใจสมองไตเนี่ยตรงนี้คือเป็นโรคที่ใช้พิจารณาตัวปิงปองนะครับ ปิงปองเจ็ดสีปิงปองดำเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็คือดูซิว่าตรงไหม บางทีเราไปเช็คในทะเบียนแล้วเอ๊ะคนนี้มีปิงปองดำแต่ทำไมไม่เป็นคนนี้เป็นไตแต่ทำไมใน ยี่สิบเอ็ด แฟ้มไม่มี ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ต้องไปขึ้นทะเบียน นะครับ คนนี้นะครับ ที่เป็นรหัส ไอ ซี ดี สิบ ที่เกี่ยวกับโรคไตนะครับ เพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือว่าให้เราสามารถเช็คจากรหัส ไอ ซี ดี สิบ ของ Chronic ได้จากจากตัว ตัวคอลัมน์ ไอ ซี ดี สิบ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คงไม่ยากจนเกินไปนะครับ ผมเลือกที่จะทำเป็นวิดีโอ เพราะว่าคิดว่าน่าจะดูง่ายกว่าคู่มือ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็โทรหาผมหรือว่าโพสต์บน Facebook ของงาน ไอ ที สจ.ลพบุรีก็ได้นะครับ สวัสดีครับ